ทุกคน นี่คือเวลาเท่าไหร่ อยากให้ทุกคนดูเวลาเท่าไหร่ทำไมถึงมืดได้ขนาดนี้ ตอนนี้เป็นบ่ายสามสี่สิบนะจ๊ะบ่ายสามโมงสี่สิบของสวีเดนนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ มืดไหม <laughs> ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะจ้ะ อากาศเพิ่นก็สิมืดเร็วเนาะจ้ะ บ่ายสองบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงเนี่ย เริ่มมืดแล้วแล้วสี่โมงเย็นเนี่ย พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วเนาะจ้ะ แต่ด้วยอากาศวันนี้แล้วรู้สึกว่าพระอาทิตย์ตกแล้วจ้ะก่อนก่อนสี่โมงแลงจ้ะ <laughs> ก่อนสี่โมงแลง นั่นล่ะทุกคน โอ้ยทุกคนจ๋าวันนี้จะทำสเต็กหมูจ้า สเต็กหมูสเต็กหมูโอ้ยเกือบ สิหั่นเนยนะนะสิ สิเอาเนยลงกระทะในจักหน่อย
Hemma.
เนยลงกระทะ เรียกแม่เหรอตะเกีย
Jagเรียกมา
ดูรวยปุ่มไหม
ไหน
ไหม โอเค เอาเนยลงกระทะในจักหน่อยแมทธิวผึ่งมาสี่โมงแล้วแมทธิวผึ่งมาจ้ะทำไมวันนี้มาสายลูก สี่โมงแล้วพึ่งเข้าบ้าน โอเคจ้ะ บ่ได้บอกสูตรคือเก่าจ้ะทุกคนเป็นสเต็กเนาะจ้ะ มักไว้แต่มื้อเช้า นุ่งยุงน่ะทุละติดทุลุงทุละ กลับมากะรีดผ้ากว่าจะเสร็จจ้ะ
อืมน่ากิน
เออน่ากินอยู่
Ja, ja, jag
แต่ว่าวันนี้แม่ไม่ได้ทำอ่าเฟรนช์ฟรายนะลูกเพราะเราเพิ่งกินไปแม่จะทำมันบดใช่ครับ โอเคครับง่ายมากดีมากครับ
Men så här på vi går tillbaka på betyg
โอ้
อันนี้แม่ชินสารวัตร
อืมอืม ทั้งหมดแปดชิ้นจ้ะทุกคนเฮ็ดไว้แปดชิ้นแล้วจ้ะนี่ เนาะเดี๋ยวถอดไปตรง ถอดไปก่อนอันนี้จ้ะ อืมสเต็กสเต็ก ทุกคน แต่แซ่บปะ <laughs> แต่แซ่บอีหลี เอาแบบ อ่าไม่สุกมากพอนุ่มๆก็พอจ้ะนี่ โอ้โห
อือหือ
แล้วไปทิ้งในพื้นเนี่ยแม่ก็เก็บอยู่ดีครับลูกโอเคจะทำอะไรครับเล็ก
ผมเด็ก วันนี้ทำขนมปังกระเทียม
ขนมปังกระเทียมแม่ซื้อขนมปังมาให้ครับ
มีขนมปัง
ครับ
ก็มี กระเทียม
อืม
มี ผักชีลาว
นี่ ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
พาซิเลีย
Just det, ผักชีลาวdet är dill.
ว่าได้พอเองเงส
Parsley.
พาสลีย์อืม แล้วก็เนย
เนยครับ
อืม
โอเค ถ้าเริ่มกัน หั่นครึ่ง
อืม มือตรงๆนะไม่งั้นไม่ครึ่งนะเล็ก
อืม ได้ไหม
ไม่ว่าข้างบนมันไอ้นี่กว่า
โอ้ย โอ้ย ไม่ดี
<laughs> ข้างบนมันสูงกว่า
ไม่ใช่ดูสิ ดู
ได้ไง
เหมือนกันโอ้ยมา
ไม่เหมือนครับ โอเคโอเค
ไม่ดี อือโอเค
ทำไงคะ
อันนี้คือเนยใส่กระเทียม ใส่ ครับ
ใช้มือหยิบครับลูกใช้มือครับ ขนมปังกระเทียมอันนี้คืออเล็กทำสองสามรอบแล้วนะจ๊ะทุกครั้งก็จะให้สูตรไปเนาะบางคนอ่าบางคนเอาไปทำแล้วนะบอกอร่อยนะทุกคน โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า
อือฮึโอเคได้แล้วครับทุกคน
ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมอืม
ครับ แล้วก็ตรงนี้
อืมทาบนขนมปังครับ อันนี้อร่อยเนาะสูตรนี้เนาะเล็กเนาะ
ครับ มันมีขนมปังอร่อยด้วย
ใช่ ขนมปังบางทีก็ไปซื้อละไปซื้อแบบอื่นก็บางทีก็ไม่อร่อยเนาะ
อืม
ต้องเลือกขนมปังที่แบบ มันเข้ากันจริงๆมันถึงจะอร่อย
อือฮึ
ปาดขอบๆด้วยขอบๆก็ต้องได้ด้วย
อือฮึ
ทำไปครับ
โอเคได้แล้วครับใส่เกลือนิดหน่อย
อืม ใส่เกลือโรยหน้านะจ๊ะทุกคน นิดหน่อย
อือฮึ
เพราะว่าเราใช้เนยเค็มในการทำเราไม่จำเป็นต้องใส่เกลือเยอะนะจ๊ะทุกคน
อือฮึ
ถ้าใครใช้เนยจืดก็ใส่เกลือไปได้ โอเคไปใส่เตาอบใช่ไหม
อือฮึ ครับ
คะ
โอเคความร้อนสองร้อย องศา สองร้อยองศา
ใช่
ใส่ไว้แปดถึงแปดนาที
แปดนาทีอะ
ครับ แปดถึงสิบนาที
แปดถึงสิบนาที
อย่างนี้
ได้
ได้ครับ
โอเค
ร้อยได้แล้วครับ
อืมได้แล้วก็มาครับ
อือฮึ โอเค
หอมนะ
ครับ อืม
ใส่จานก่อน โอเคหั่นไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะทำอ่ะมันบดนะจ๊ะทุกคนมันบดมันบด ต้มมันฝรั่งให้เปื่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ต้มมันฝรั่งให้เปื่อยแล้วก็บด บดให้ละเอียดจ้ะ โอเคตอนนี้เราก็บดได้ที่แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใส่ เนยลงไป
อือฮึ
เปิดไฟอ่อนๆอย่าให้มันออกจากเตาสิลูกอุ้ยมันกระเด็นไปนู่นเลย
อืม
โอเคเดี๋ยวเราใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ ประมาณนี้ เพราะเนยที่เราใช้มันเค็มแล้วนะจ๊ะทุกคนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เค็มหลายนะจ๊ะเนยที่ใส่นะจ๊ะเป็นเนยเค็ม ใส่นมลงไป ไม่ใส่นะ พริกไทยดำจ้า คนเลยคนเลยไม่ต้องรอแม่ รวมด้วยช่วยกัน ได้เลยจ้ะ ใส่จาน จับหม้อให้แม่หน่อย ทำเยอะเลย จะได้ <laughs> เสียดาย จ้าทุกคนมันบดง่ายๆเนาะจ้าแต่ว่าอร่อยมากนะจ้าทุกคน จด สเต็กทุกคนสเต็กสเต็กหมู เดี๋ยวน้ำมันหยดปับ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 
อืม
น้ำมันหยดน้ำมันหยดนะฮะ ยังไงดีเล็ก
อย่างนี้
โอเคจ้าทุกคนวันนี้เป็นสเต็กหมูตามที่เห็นจ้าดูทั้งหมดแปดชิ้นนะจ๊ะทุกคนก็ทำเผื่อปะปาห่อข้าวด้วย
Till längst igen. Let's go.
แล้วก็เออ
ขนมปังกระเทียม
เออใช่ <laughs> คิดอยู่ตั้งนานว่ามันชื่ออะไรขนมปังกระเทียมอเล็กทำจ้าอันนี้เป็นมันบดเด้ออันนี้เป็น อ่าเบนเนซอสนะจ๊ะทุกคนแล้วก็เป็นผักสดเนาะดูน่ากินว่าจ้ะทุกคน สุดยอดเลยจ้ะ
อือฮึ
ไปกินข้าวแลงกันโอเคจกเลยครับ
ครับ
วาชุด
Thank you.
Vi kan byta kött.
Jag vet inte, jag tror det.
Ja.
เขียวเลย
โอ
โอ้้
เฮ้ย
อืม
โอ้
อืมเอาครับพ่ออเล็กได้อะไรแล้วครับลูกเออเอาส้อมจิ้มเลยเล็กส้อมจิ้มเลยครับลูก
Man kan inte ha den nu.
เอาอันไหนก็เอาครับ
Jag potatis, potatis.
Jag kan göra det. Jag vill
Nej, jag
Nej, det ska stå.
อืม
ไม่ได้
จะเอามันบด
มันบดครับเอาครับลูกอืมชิ้นไหนก็เอาเลือกเลยวันนี้แม่ไม่กินด้วยครับ
อืม
อืมแม่มีก๋วยเตี๋ยวของแม่ครับอืม
โอเคทุกคน
กินครับกินครับ
ดูสิทุกคนดูสิโอเคกินเลย
อืมกินเลยครับเดี๋ยวแม่ปรุงก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับอืมแซ่บหลาย
อืมโอ้ย
อืมหมูนุ่มดี
นุ่มไหมข้างในสุกหรือเปล่าเล็กเอ้ย
ครับ
ดูก่อนลูกข้างในสุกไหม
มันสุกอีหลีดูสิแม่ขาว
อืมกินไปครับลูก
ๆอืม
แซ่บปะ
ครับ
อืม
ไม่ได้ทำสเต็กนานมากแล้วเนาะ
อืม
อืม
Det var länge sedan, pappa.
Ja.
Ikke spise. โอ้ย
Den här var väldigt, väldigt god, mamma. Aroj.
Helvete.
อืม
Det är så hela.
Hachu?
ฮัตชิวไง
แม่
ฮัตชิวแล้วทีนี้ทัพพีก็หลุดมือไงโอ้โหคือเนาะ
Jaha, jag trodde nyste så här på spisen så att allting började så.
งูแม่มาดู
อืม
ชามไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูจ้ะ ลูกชิ้นกุ้งด้วยจ้ะ <laughs> โอ้ยกินเตี๋ยวจ้าทุกคนเฮ็ดแบบฟ้าวๆจ้ะใส่แค่ลูกชิ้นเฉยๆมันเป็นน้ำอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะทุกคน เตี๋ยวเรือเส้นเล็กใส่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้งใส่ผักถั่วงอกอย่างเดียวกับผักชีจ้ะ
อืม
อืม
กินบอแม่
หืม
กินบอ กินบอ
บอซิมครับ
มันแซ่บอีหลี
อืมแซ่บก็กินครับ แม่อยากได้อะไรร้อนๆแบบนี้เป็นซุปอะ
Vi äter steak och du sitter och käkar supp.
เออซุป อยากกิน จะฮัดชิวอีกแล้ว
Ja, du har två, du måste ha tunga upp.
หืม
Tunga upp. Kom.
เหรอ
Eller hålla här.
เหรอ
Sluta med, jag, ni som äter.
Jag vet inte. Kanske.
Jag så kan du prova soppa tjejen här? Den här ny.
Jag har gjort det. Inte på dig.
Jo. Vad äckligt. Ät det faktiskt.
Först bara, ja, sen bara nej. <laughs>
Jag inte på mig.
Ja. Du reagerade på vad jag sa först, var det för?
สุกไหมอะสเต็กอะ
Mm.
สุกอีหลี
Are they ready?
Ja.
อืม
ดูสิ
This is just uh, medium. If you call it. Nej. No.
Nej.
แม่ต้องชิมขนมปังกระเทียมมัน แซ่บอีหลี
Den är okej, bär med kött för du märker.
กินเลยค่ะ อืม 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 ทำจนเยอะ ให้พ่อห่อข้าวด้วย
Mack, mack och kakao.
เขาถามแมทธิวแมทธิวบอกจะกินหนึ่งชิ้นครึ่งหรือสองชิ้น
อืม
ใช่ไหมแม่ก็คิดว่าป๊าป๊าสองชิ้นแมทธิวสองชิ้นอเล็กสองชิ้นแล้วก็ห่อข้าวสองชิ้น
แล้วก็เหนียวไม่เอา
ไม่แม่ค่ะบางทีมันก็ไม่อยากกินเลย
Ja, idag, Håkan idag. Massa räkor. <laughs> Jag tyckte inte det var så många när vi fyllde på igår.
Och räknar dem?
Jo, men,
So you sieve กุ้ง
och, jo, men jag, jag har för mig det var mindre, så jag bara, åh! Det var bättre.
แซ่บไปเลย
No tänker på Alexander massa om kroppen. Kanske var nog en feil. Vi får se efter de svarar.
Mm. Jag provar gluten och lite alla möjliga saker.
Ja.
Men laktos kan man ju testa, måste man testa själv.
Mm.
Men då ska man inte dricka mjölk. Alltså massa saker. En månad.
Mm.
I must try one.
ไม่ต้อง try อ่ะ eat เลย
Yeah, but just just eat potato.
Try big one นะ
I just I just eat potato and salad so far.
Mm, mm, mm.
Jag har bevis.
Sure?
Yes.
Where?
In my clip video.
Ah.
Exactly. What you gonna do about
I not see, I don't know.
อือฮึ
Like I don't remember, I don't do.
อืม
น่ะแซ่บอีหลี
อืมมีแมทธิวกินคนเดียวครับ
Mm.
อืมซอส
Or I do that some people do.
What?
Like they take people do something wrong.
อืม
You see here, we have a photo. No, it's not me. <laughs>
Like you now.
I'm gonna say that when you show mine. No, no, it's not me. But in our kitchen with our children, no, it's not me. <laughs>
You short gray hair.
Yeah, it's not me. <laughs>
เฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อ ครอบครัวแบบกินกินแล้วมีความสุขก็อิ่มแล้วมีความสุขก็พอละจ้ะเนาะทุกคน แค่บ่เหลือในแต่ละวันมื้อนี้ข่อยก็กินข้าวกับอัน อ่าข้าวต้มกุ้งเมื่อวานน่ะจ้ะ หั่นล่ะก็บ่เหลือแล้วจ้ะก็หมดแล้ว ก็คือ
Ge mig lite paprika så här.
เวลาข่อยเฮ็ดกับข้าวละจ้ะทุกคน
Paprika. Kan ge mig lite.
เวลาที่ข่อยเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่จ้ะข่อยสิพยายามสิสิบ่ให้มันมันเหลือ ถึงสิเหลือก็สิเหลือแค่เฉพาะ ถึงมื้ออื่นเช้าเราค่อยได้กินจั่งซี้นะจ๊ะ ข่อยบ่กินมื้อตอนเช้าข่อยก็กินตอนเที่ยงจั่งซี้นะจ๊ะ ก็คือสิให้มันหมดภายในแต่ละมื้อแต่ละมื้อแบบ แบบเราบ่ทิ้งทิ้งขว้างอาหารจั่งซี้นะจ๊ะ ที่เฮ็ดเยอะที่เฮ็ดสเต็กเยอะๆนี่ก็รู้ว่าหนุ่มๆนี่สิกินคนละประมาณชิ้นครึ่งถึงสองชิ้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วป๊าป๊าก็มีห่อข้าวนำอันนี้คือจินตนาการไปล่วงหน้าว่า ทุกคน อิ่มแล้วก็ได้ห่อข้าวนำกะถือว่าอ่าแต่ละมื้อเฮากะ อ่าพอดีกับกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนหั่นล่ะ มันก็เลยแบบบ่ค่อยได้กินอาหารที่ซ้ำๆในแต่ละละมื้อจั่งซี้นะจ๊ะส่วนมากอีแม่สิเป็นคนกินจั่งซี้น่ะนะทุกคนหั่นล่ะ ก็สิอื่นเฮาก็จินตนาการใหม่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังเป็นเมนูอิหยังจั่งซี้นะทุกคนหั่นล่ะ ไผที่ติดตามไผที่ติดตามบ่อยๆก็สิรู้ว่าเออข่อยก็สิประมาณนี้ในเรื่องอาหารเนาะจ้ะสิมีเมนูใหม่ใหม่ๆมาเฮ็ดกับข้าวร้อนๆมาทุกๆมื้อให้ให้ให้ครอบครัวจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนหั่นล่ะอือ เหลือสามชิ้นกับอีกนิดนึงจ้ะทุกคน มันบดขนมปังกระเทียมเอ้ย
En empty box.
โอ้โห
Now it's time for pork. Start with.
เอากี่ชิ้น
Fucking. Hello. Answer the question.
And then one more, one more.
สองชิ้นใหญ่ๆอะไรอีกอะ
Yes, some cheese. Oh, that's good. And then we need some, like I say, smashed potato. Not mashed, smashed.
มันบด
Manbot.
ใช่
This is very good. Homemade.
ใช่
Take it over.
Whoa!
Yes, must be in.
Must be in, that's more than in.
Thank you very much for food today. Tomorrow, I mean. <laughs>